ซื้อมาได้
มันจะดังช่วงไหนนะครับ
ช่วงที่มันจะล้างแล้วก็จะปั่นแห้ง
จะปั่นแห้ง อ๋อจะปั่นแห้งแต่เวลาซักปกติไหม
จะปั่น ปกติ
ปั่นแห้งเนาะ
ปั่นแห้ง
อ๋อซื้อมาได้นานยังไง
อุ้ย ปีสองปีเองละมั้ง ตัวสิบสิบสิบเอ็ดนู่นนะมันจะปั่นอะ
ลง สิบใช่ไหม สิบก็สิบรอหน่อย ถ้างั้นมันไม่รู้เรื่องครับ ผมตามอาการไม่เจอมันจะยุ่งมันถอดนู่นถอดนี่เยอะปะล่ะ ก็ไม่ได้เยอะใช่ปะ
ไม่เยอะค่ะแบ่งซักชุดทำงานก็ แยกเสื้อกางเกงอยู่ ประมาณสิบผืนอะ ไม่เกินสิบห้า
แต่ตอนนี้เดี๋ยวซักถังเปล่าก่อนก็รู้ แล้วก็ต้องดูตอนตอนใส่จำนวนผ้าด้วย สามอย่างนี่แหละ มันถึงจะสรุปได้ครับ
เนี่ยมันเริ่มมันเริ่ม
เนี่ยการแกว่งของสปริง ถ้ามีผ้ามันอาจจะสั่นมากกว่านี้
ใช่
มันดังประมาณนั้นตึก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 หรือยังไง
เนี่ยมันเริ่มดัง
เนี่ยมันสั่นมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนาดถังเปล่านะครับถ้ามีผ้าเนี่ยไม่ต้องพูดเลยเนี่ย
ใช่ เนี่ยมันดังอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยแล้วมันก็จะหยุดไปเลย
เพราะมันไม่มีผ้า
อ้าวแต่นี่มันปั่นมันปั่นได้เฉยเลยนะพี่นี่
ปั่นสิตัวเปล่า
อ๋อแสดงว่าถ้ามีผ้ามันหนักกว่าใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ แน่นอนขนาดตอนตอนที่มันจะเหวี่ยงตัวเนี่ยตอนนี้สำคัญมาก
อือฮึ
เพราะว่าผ้ามันไม่ได้ความสมดุลด้วยไง
อ่า
เออ
นี่แหละมัน
ถ้าปั่นได้สักพักหนึ่งมันจะนิ่ง
สั่น
อ๋อแต่ที่พี่เช็คดูตอนแรกก็คือซักได้ปกติซ้ายขวาหมุนซ้ายขวาปกติ
ใช่ค่ะหมุนปกติ
อ๋อมันเนี่ยเนี่ยเมื่อเมื่อกี้ที่ซักเปล่า มันมีความน่าจะเป็นอยู่ถ้ามันมีผ้าเนี่ยน่าจะดัง
ใช่ใช่ดังมากแล้วก็มัน
พี่มีผ้าไหมสักสี่ห้าใบแล้วก็จุ่มน้ำแล้วผมจะเอาใส่เลย
อ๋อ
ให้มันหนักๆหน่อย
ค่ะ
เอาตัวนี้ก็ได้เออผ้า
ค่ะแล้วก็คน
ผ้าไหนตั้งหนัก
ยังไม่ปั่นแห้งเลยพี่
ๆมันกำลังออกตัวครับ
อ๋อ
เนี่ยมันสั่นเนี่ยเห็นป่ะ
ใช่ใช่
อาการนี้เลยป่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยตีอย่างเงี้ย
ใช่
ตีอย่างนี้ไม่เหลือครับเดี๋ยวตัด
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเหมือนผีเข้าเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
มันก็อย่างนี้แหละนี้แหละ
ตัด โอเคครับ รูปแบบนะครับ เปลี่ยนโช้คก็ถอดน็อตข้างหน้านะครับถ้าเป็นซัมซุงนะครับ ถอดน็อตข้างหน้าสองตัวนะครับมีลูกยางปิดอยู่เนี่ย พอเราจะเปลี่ยนโช้คเนี่ย เราก็ข้างหลังสองตัว ตัวนี้กับตัวโน้น เพื่อประมาณนี้ นี่ครับแล้วก็ เราก็เอาฝาพิงนะครับให้มันมั่นคงนะครับอย่าให้มันตก โดยประมาณนี้นะครับ โชคหนึ่งตัวสองตัว สามตัวสี่ตัว โดยวิธีนะครับเราจะยกตัวใดตัวหนึ่งก่อน เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นะ เอาออกข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับเปลี่ยนทีละข้าง นี่นะครับตัวที่เราดึงออกมานะครับเยิ้มเลยนะครับ โดยประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่ เข้าไป วางนี่ก็ได้อะ ตัวใหม่ตัวนี้ เทียบแกนก็ได้ แกนจะเท่ากันตัวนี้เป็นแกนหกสิบห้า เนี่ยเทียบ หกสิบห้าเซน กดดูก็ได้ตัวนี้ไม่น่าจะเสีย โอ้โหอ่อน ตัวนี้จะแข็งครับของใหม่จะแข็งมาก เอาเข้าไปเลย เปลี่ยนไปละตัวหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปก็ จะเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้ นี่ครับ ลูกยางนะครับ ตัวที่สอง สังเกตนะครับตัวตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นจระบีนะครับเยิ้มออกมา กดดูก็ได้ครับกดดู อ่อน เปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนตัวที่สอง อ่าเนี่ยตัวนี้ให้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ สังเกตนะครับเนี่ย ตัวสาย pressure นะครับเนี่ยสาย pressure มันจะทะแยง เดี๋ยวเราจะปลดตัวนี้ ปลดสาย ปลดสายตัว pressure นะครับตัววัดระดับน้ำก่อน ผม ไม่ต้องปลดก็ได้นี่หว่า โอเคเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ต่อไป ตัวที่สาม ตัวที่สามเปลี่ยนละเดี๋ยวตัวที่สี่ โอเคเปลี่ยนครบหมดแล้วนะครับเปลี่ยนครบหมดแล้ว กดดูก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ test นะครับประกอบแล้วก็ test เลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยนะครับมาเริ่มปั่น ปั่นตัวเปล่าก่อนก็ได้ครับ ปั่นแบบไม่มีผ้าก่อน อันนี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับเราเปลี่ยนแล้ว ดูการการกระชากนะครับกระชากความเร็วรอบสูงนะ แล้วก็ดูการทำงานของสปริงนะครับว่ามีการยืดหยุ่นของมันไหม มีการถ่วงของการสั่นหรือเปล่า เริ่มเร็วขึ้นแล้วนะครับ ถือว่านิ่งนะครับถือว่านิ่งกว่าเดิม ก่อนหน้านี้ครับจะสั่นนะครับช่วงช่วงที่มันจะเหวี่ยง ด้วยความเร็วรอบเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโช้คนะครับโช้คพยายามถ่วงซ้ายขวา ได้ดีอยู่ เดี๋ยวเราจะใส่ผ้าเลยแล้วกัน แต่อย่างนี้โอเคอยู่ โอเคกว่าเดิมนะครับที่เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาใส่นะครับ เดี๋ยวก็รู้ สตาร์ทแล้วเนาะ
จ้ะ
เดินน้ำอยู่นะ แต่จากวันนั้นก็ไม่ได้ซักเลยใช่ปะ
ซักเมื่อวาน
เห็นยังเห็นน้ำค้างอยู่
ใช่เมื่อวาน
อ๋อเอาผ้าออกเลย
เอาผ้าออกเลย
<laughs>
มันมันปั่นแล้วมันดัง
อ๋อ
ดังเหมือนเดิมนั่นแหละก็เลยเอาผ้าออกเลย
มันดังแต่แบบไม่ตัดใช่ปะ
ตัด
ตัดปึ๊กเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะเปลี่ยนโช้คก็ต้องเปลี่ยนทั้งสี่ครับถ้าเปลี่ยนตัวเดียวไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักของโช้คมันเขาเขา calibrate มาแล้ว ให้มันเท่ากัน ก็ดูก็โอเคเขาก็อยากใช้ เดี๋ยวนี้ ออนไลน์มีความสำคัญมากกับการทำงาน โอเค ปกติแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ